แดงชาติพยัคฆ์ชนกับลังสาดสามทหารเสือลังสาดสามทหารเสือเข้ามาแล้วครับนาเด่นครับนี้คือลังสาดสามทหารเสือ เรื่อยลังสาดตองกาวของนายสมคิดถุงใหญ่
หลังจากสามทหารเสือนะครับเสือไอ้ตองเก้านะครับของนายสมคิดทุ่งใหญ่ครับ หลังจากสามทหาร
แดงชาติพยัคฆ์กับแดงชาติพยัคฆ์
แดงชาติพยัคฆ์ครับแดงชาติพยัคฆ์
แดงชาติพยัคฆ์ของลังสาด ผู้ชนต้องลังสาดสามทหารเสือครับ แดงชาติพยัคฆ์ของนายสุต้นความนะครับของนายสุต้นความ บายาง รอนพิบูลนะเฉลิมพระเกียรติกับปายางนี่จะเริ่มพระเกียรตินครที่ตำราช
มาแล้ว ดำแดงแดงดำครับ เรามาเล่เกเกนี่เรียกว่าแดงตัว ดาวตั้มตำมังตั้มทึกครับ
ลังสาดจากถุงใหญ่นะครับลังสาดสามทหารเสือจากถุงใหญ่ แดงชาติพยัคฆ์
ชาติพยัคฆ์
แดงนะครับจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติกับสู้ทำความ ดำก็คือลังสาดสามทหารเรือจากอำเภอตุงใหญ่
ลืมลืมเดี๋ยวอย่าลืมนะเพียวนี้
ควายแดงครับควายแดงกุจลาวมาเป็นขี้แล้ว นี่ นี่ นี่ดำไปนะ
ไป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 
ไอ้แดงควัดไปร่องควัด เอ้ไอ้แดงอ่า ไอ้แดงกาไป ไอ้ดำกาไปไม่ลาวเอา หลังซาดกาไอ้ดำไปหลังซาดพาไป
นี่เจ้านายนุ้ยเจ้านายนุ้ย
ไอ้หลังซาดพล ไว้ ไอ้แดงก็ตรงเท่งไป จากทุกตำความนี่ จากตุ่มใหญ่ก็แข็งไอ้แดงก็โตแดงโต แดงโตไป หลังซาดก็ไม่กลัว นี่ เหมือนกัน นี่ สิบห้านาทีบ้านเลยสิบห้านาทีนี่ นี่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  ไอ้แดงเอี้ยมไอ้ดำก็โตมา ไม่มีใครยอมใครกันนาทีนี้บ้านอะไรที่บอกสิบเจ็ดนาทีบ้านอะไรสิบเจ็ดนาที ไอ้หลังชาติพาไป ไอ้แดงตีขึ้น ไอ้หลังชาติประโยชน์ ไอ้แดงเกี้ยวไปไอ้หลังชาติพุงกมา ผ่านแล้วยี่สิบนาที ไอ้แดงทอดไป ไอ้หลังชาติพลักไปพลักลำแดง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 ลำดู เหลียวไม้เหลียวไม้เหลียวไม้ นี่ ขึ้นมาเลยอย่างสู้ครับขึ้นมาเลยอย่างสู้ ยี่สิบสามนาทีไอ้ดำจะว่าอะไรครับนี่ แล้ว เราไม่อย่างขึ้นมาสู้กับขึ้นมาสู้ หยิบสามนาทีหยิบสามนาที แดงชาติพยัคฆ์เป็นควายชนะครับแดงชาติพยัคฆ์เป็นควายชนะครับ
น่าจะเป็นฝ่ายนะแล้วครับเป็น
ที่มานแดงชาติพยัคฆ์ครับจากปลายย่างโกครามเป็นควายชนะนะ
ยาก
หยิบสามนาทีหยิบสามนาที